สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนายอนุชาเตี้ยมหาวงศ์แผนกแมคคาทรอนิกส์1/2
ผมนายอนุวัฒน์ราศีชัยโตจอยแผนกแมคคาทรอนิกส์วันนี้เราอยู่ในวิชาชิ้นส่วนเครื่องกลนะครับในงานแมคคาทรอนิกส์ ครูผู้สอน คุณครูสุรชัยหานวิเศษครับ
วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องมือเวอร์เนียร์นะครับ หรือที่เรียกว่าเวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับ มาดูตรงนี้ครับ
หนึ่งสอง
อุปกรณ์เวอร์เนียร์นะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าเวอร์เนียร์เฉยๆนะครับ ชื่อเต็มว่าเวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์การวัดพื้นฐานการใช้วัดระยะห่างของ ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันครับ วัดได้ทั้งระยะ วัตถุที่เป็นทรงกระบอกและทรงตรงนะครับ โดยหาค่า ได้ทั้งความหนาและความบางนะครับ ความลึกความกว้างภายนอก ยังสามารถใช้วัดขนาดความกว้างภายในของวัตถุ เพื่อให้ความยาวของเส้นผ่านศูนย์กลางได้อีกด้วยนะครับ
เสียงข้างล่างเริ่ม
อันนี้คือ ไอ้ที่วัดด้านนอกนะครับ ก็คือวัดแปลงอย่างนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือที่วัดด้านในครับ วัดด้านในของ รูต่างๆนะครับ ของตัวเฟืองต่างๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือสเกลเลื่อนนะครับ ตรงนี้ก็คือที่เลื่อนที่เอาไว้หัวนิ้วโป้ง หัวแม่มือนิ้วโป้งนะครับ ไว้ เลื่อนสเกล ส่วนตรงนี้ก็คือที่ล็อกสเกลนะครับ ตรงนี้ก็คือก้านวัด ความลึกนะครับ ตรงนี้ก็คือสเกลหลักครับ
เริ่ม
วิธีเก็บรักษาเวอร์เนียร์นะครับ ก็คือเก็บไว้ในเช็ดก่อนนะครับ แล้วเก็บไว้ในกล่องนะครับ ให้ แล้วก็ปิดกล่องไว้ให้สนิทนะครับ
สวัสดีครับผมมาแนะนำถุงมือเชื่อมนะครับของแผนกซ่อมบำรุงครับตาเอ็นเจอร์วันนะครับอันนี้ก็จะแนะนำถุงมือครับถุงมือนี่เป็นเชื่อมเหล็ก จับกับสิ่งมีคม แล้วก็สามารถกันความร้อนในระดับหนึ่งนะครับถุงมือ PPE ตาเอ็นเจอร์วันนะครับแล้วก็ ราคานะครับไม่ถึง300กว่าบาทด้วยนะครับ แล้วก็วิธีเก็บรักษานะครับควรเก็บให้ไกลมือเด็กนะครับเดี๋ยวเด็กเคี้ยวนะครับ ที่มีอุณหภูมิปกตินะครับไม่ชื้นเกินไปไม่ร้อนเกินไปขอบคุณครับ นายวัดและ
นายอนุชา
ขอจบการนำเสนอเครื่องมืออุปกรณ์การช่างเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายธรานีบุญลำ
สวัสดีครับผมนายสุรจิตหอ
สวัสดีครับผมนาย
จากห้องแมคคาทรอนิกส์1/2วันนี้จะมานำเสนอเรื่องชิ้นส่วนเครื่องกลในงานแมคคาทรอนิกส์ ในรายวิชาอาจารย์สุรชัยหาวิเศษ
ผมจะมานำเสนอค้อนแสลกมาดูวิธีการใช้งานกันครับ ค้อนแสลกใช้สำหรับการเคาะแสลกที่อยู่บนแนวเชื่อมเมื่องานเสร็จ หรือเมื่อต้องการเชื่อม ทับแนวเดิม ค้อนแสลกทำด้วยเหล็ก ปลายด้านหนึ่งเป็น คล้ายสกัด ปลายอีกด้านหนึ่ง มีลักษณะแหลมเพื่อใช้เคาะ แสลกที่ฝังอยู่บนแนวเชื่อมออก ส่วนวิธีการเก็บรักษา เช็ดให้สะอาด และเก็บให้พ้นมือเด็ก อยู่ในที่แห้งไม่มีความชื้น ขอบคุณครับ
ผมจะมา บอกชื่ออุปกรณ์การวัดไม้บรรทัดหรือว่าฟุตเหล็ก ในการวัดเอาไว้วัดสิ่งของไม่เกิน30เซนติเมตร แล้วไงต่อวะ ไม่เกิน30เซนติเมตรวิธีการใช้ เอาไว้วัดสิ่งของที่ไม่เกิน30เซนติเมตร วิธีการดูแลรักษา เอาไว้ในที่ไม่ชื้น เก็บใส่ซองไว้แล้วเอาไว้ในที่ไม่ชื้นครับ ขอจบขอบคุณครับ
วันนี้ผมจะมานำเสนอคีมปากนกแก้ว
วิธีการใช้
คีมปากนกแก้วหรือคีมดัดเป็นเครื่องมือช่างที่ใช้สำหรับงานดัดโดยเฉพาะ ปากคีมมีลักษณะคล้ายกับปากนกแก้ว ส่วนปลายของปากจะมีลักษณะเป็นคมดัดโดยหันข้างกับด้านคม